นะครับพี่น้อง ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสามถึงสิบสี่นะครับเดี๋ยวก่อนสิ่งนั้นเรามาอธิษฐานก่อนนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจคำสอนของพระองค์ทุกๆถ้อยคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ทุกๆถ้อยคำที่มาจากพระองค์พระเจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเรามาอ่านมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ก่อนนะครับอ่านพร้อมๆกันรับพระพรพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ท่านทั้งหลายเป็น
เป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่ง
อยู่บนอยู่บนภูเขา
จะ
ถูกปิดบังไว้ไม่ได้
ไม่ได้ เมือง
เมื่อ
เมื่อจุดตะเกียงแล้ว
ไม่
ไม่มีผู้ใดเอา
ถังครอบ
เข้าไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่อง
สว่าง
แก่คนทั้งปวงเพื่อ
ว่า
เมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ พระเยซูทรงสอนเรื่องธรรมบัญญัติ อาเมน ขอขอดูภาพก่อนนะครับ ครับพี่น้องครับคือพระเยซู ใช้อุปมาอุปมามากมายนะครับหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือเกลือ นะครับพี่น้องทราบใช่ไหมฮะเกลือ นั้นมีประโยชน์มากนะครับ เกลือนั้นทำทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราทุกคนเราทราบอยู่ใช่ไหมที่สมุทรปราการสมุทรสงครามเราเวลาถ้าเรานั่งรถไฟก็ดี เรานั่งรถทัวร์เราจะเห็นทุ่งนาทุ่งเขาเรียกทุ่งเกลือ ทุ่งนาเกลือใช่ทุ่งนาเกลือนะฮะ ทีนี้แต่ก่อนเราซื้อไม่ไม่ไม่ค่อยสังเกตว่าเอ้ยเขาทำอะไรเป็นเขาเขากองไว้กองไว้ จริงๆแล้วเป็นเกลือเนาะเป็นเกลือที่มีประโยชน์มากพี่น้องใช่ไหมฮะเวลาทำกับข้าวถ้าไม่ไม่ใส่เกลืออร่อยไหมครับ ปลาเค็มถ้า เกลือไม่พอปลาจะเป็นไงครับ เน่าป่วยเน่าไม่หอมเวลาทอดไม่หอมเราซื้อเคยกินปลาเค็มที่ เขาน่าจะใส่เกลือไม่พอ ทำให้ปลาเน่าออกกลิ่นกลิ่นแบบปลาเน่าอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะเนาะ ครับนี่คืออุปมาที่พระเยซู อุปมาให้พวกเราเป็นคริสเตียนได้เหมือนกับอะไรครับเกลือ เกลือถ้าสมมติเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยเกลือรู้สึกว่าราคาถูกมากนะครับแล้วก็ไม่แพง ไปที่ไหนส่วนใหญ่มีหาได้แต่มีมี สรรพคุณแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่าง จำเป็นต้องใช้เกลือนะครับ อย่างเช่นปลาเค็มบ้างนะผักดองปลาร้านะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งปุ๋ยนะครับพี่น้องเคยใส่ปุ๋ยใช่ไหมฮะปุ๋ยที่ปุ๋ยที่เรา ใช้ในสวนนะไม่ว่าใส่ทุเรียนสมัยก่อนเราซื้อจะใช้ใส่ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยใส่ต้นต้น ต้นส้มส้มโชกุนต้นไหนบางทีเผลอใส่เยอะเกินไปมันตายเลยนะ เพราะมันเค็มนะ เนาะเพราะฉะนั้นพระเยซูของเราเปรียบเทียบพวกเราเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เหมือนกับเกลือ มีประโยชน์ ดูแบบกับค่อยมีราคาแต่มีความสำคัญนะครับถ้าเราทำกับข้าวอร่อยมากที่สุด เราซื้อได้ยินนะเขาทำกับข้าวลืมใส่เกลือ เจาะเลย
เป็นแกงจืดไง จืดสนิท
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเกลือไม่สำคัญนะบางทีเราคิดว่าเออตัวน้อยๆอย่างพวกเรานี้เราซื้อ ในคริสตจักรเราเป็นตัวน้อยๆอาจารย์ก็ชอบให้เราไปประกาศข่าวประเสริฐไปรับใช้พระเจ้า ใช่ไหมครับแต่พระเจ้าเดี๋ยวเราจะขยายความนะครับเราดูเรื่องต่อไปที่พระเจ้าอุปมาให้เราเป็นเป็นครับเป็นตะเกียงนะครับขอดูตะเกียงหน่อย เช่นกันนะครับพี่น้องพระเยซูบอกว่าเราทุกคนเป็นคริสเตียนเป็นตะเกียงนะครับหมายความว่า เราจะมีแสงสว่างครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อเช้าก็ไม่ได้บางบางไม่ใช่ไม่ใช่นัดกันนะอาจารย์สามเพชรพูดเรื่องเดียวกัน ให้เราเป็นแสงสว่าง ใช่ไหมครับ ทีนี้พี่น้องบางคนบอกว่าเวลาอาจารย์หรือว่าเสียอภิบาลหรือว่าแกนนำพูดถึงเรื่องไปประกาศข่าวประเสริฐไปประกาศข่าวประเสริฐบางคนก็ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเราซื้ออาจารย์อาจารย์อาจารย์แต่ พวกเราอ่านภาษาไทยไม่ได้ เราพูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยใช่ไหมครับหลายต่อหลายคนหลายครั้งหลายคราวเราจะได้ยินว่า เราซื้อผมไม่ไปประกาศเพราะว่าผมพูดไทยพูดไทยไม่ชัด เดี๋ยวเขาหัวเราะเยาะเรา เขาใส่กันเขาเขาเขาว่าเรา พูดไทยยังไม่ชัดเลยมาประกาศข่าวประเสริฐจริงๆแล้วตรงนี้หมายความว่าคือ บางทีการประกาศไม่ต้องใช้คำพูดมากพี่น้องครับ เราแค่มีเหมือนกับเกลือใช่ไหมมีความเค็ม เป็นตะเกียงที่สว่างนะครับทำให้เรามีคุณค่า แล้วผู้ที่ไม่เชื่อต่างชาติหมายความว่าคนที่ยังไม่เชื่อเห็นชีวิตของเรา เห็นแสงสว่างของเราอยู่ในตัวของเราเห็นเกลือที่อยู่ในตัวเราเขาก็ให้เกียรติเรา นะครับหลายครั้งหลายคราวจะบอกโอ้ย ไม่ไหวเราสึผมไม่ผมไม่ไปประกาศหรอกผมไม่ไปไม่ไปพูดถึงพระเยซูจริงๆไม่ใช่นะครับสิ่งที่เราทำใช่ไหมครับอย่างเช่นโทษทีนะอับราฮัมใช่ไหมฮะ นะ อับราฮัมใช่ไหมฮะ ถ้าเราเราชีวิตเราในตัวเรามีแสงสว่างหมายความว่าเรื่องไอ้เรื่องสิ่งที่ไม่ดีเราเลิกได้สำเร็จนะครับ ถ้าเราถ้าเราเรา เราติดบุหรี่เราเลิกบุหรี่ได้เราติดเหล้าเราเลิกเหล้าได้นะเลิกสิ่งที่ไม่ดีได้ คนที่ไม่เชื่อนั้นผู้รับผู้เชื่อใหม่เนี่ยก็เห็นเห็นแสงสว่างเหมือนตะเกียงนี้ ที่อยู่ในตัวเราที่มาจากพระเจ้า บางทีเราพี่น้องครับบางทีเรา ไม่ต้องพูดมากนะเพราะว่าต่างชาติมันฉลาดกว่าเราอีกถ้าสมมติว่าเราไม่ได้พูดว่าพระเยซูดีนะมาเชื่อพระเยซูเถิดมาเข้าโบสถ์เถิดมาเชื่อพระเจ้าเถิดแต่ ในตัวเราไม่มีความเค็ม ภาษาธรรมดาคือไม่มีคอนเทนต์เลยนะครับแล้วก็ไม่มีแสงสว่างเหมือนตะเกียงนี้เขาจะเชื่อไหมครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องพูดมากนะนะครับเราบางทีเราแค่แนะนำ สั้นๆแล้วก็นิสัยเราอย่างเช่นเราสมมติว่าสมัยก่อนเราสูบบุหรี่ เลิกสูบบุหรี่ เราสติเหล้าเลิกเหล้าใช่ไหมครับ คนต่างชาติก็เห็นแสงสว่างแล้วเกลือที่อยู่ในตัวเราซื้อโอ้ยคริสเตียนนี่ใช้ได้เว้ย เขาเปลี่ยนชีวิตได้นั่น รักษาโรคได้นั่นคนนี้แต่ก่อนคนนี้เดินไม่ได้สิ เดี๋ยวนี้เขาเดินได้แล้วแข็งแรงด้วย ไอ้คนนี้สมัยก่อนพูดจาไม่ไพเราะนะ เดี๋ยวนี้เขามีแสงมีเกลือแล้ว เขาเขาเขาพูดดีพูดไพเราะ เออแต่ก่อนพูดจาหยาบคายมากเลยใช่ไหมอย่างเช่นเด็กลูกหลานของเราสมมติเขามีแสงสว่างที่มาจากพระเจ้ามีเกลือ อันนี้คืออุปมานะครับก็ทำให้ต่างชาติสามารถมาเชื่อพระเจ้าโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องอะไรพูดมาก ย้ำอีกทีนะครับชาวต่างชาติที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าบางคนฉลาดกว่าเรานะ เขามีแต่พูดอย่างเดียว แล้วก็การกระทำของเราไม่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าเขาไม่เอาเลยนะ เราเคยโดนแล้วนะครับ ครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับคือ ให้พระเจ้าให้เราเนี่ยเป็นแสงสว่างนะครับแล้วก็เป็นเป็นผู้ประกาศนะครับ เราจะขอย้ำอีกทีนะครับผู้การประกาศไม่ใช่อยู่ที่โทษทีนะอาจารย์อาจารย์ของเราอาจารย์แต่นะครับ การประกาศอยู่ที่ทุกคนนะครับ อยู่ที่ทุกๆคนเลยนะครับคือ ชักชวนคนมารับความรอดนะอย่างเช่น พี่น้องหลายท่านใช่ไหมพาพี่น้องคนใหม่มา ก็ทำให้ชีวิตของเขามีที่พึ่งที่แท้จริงนะครับเหมือนกับเกลือที่พระเยซูคริสต์เอามาอุปมาให้ฟังแล้วก็แสงสว่าง เราเป็นเราเป็นแสงสว่างสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อนะครับนี่แหละเป็นการประกาศแล้ว พี่น้องจำไว้เลยนะครับเราจะบางคนจะบอกว่าโอ้ผมอ่านภาษาไทยไม่ออกผมพูดพูดแต่ภาษาของผมเอง นะจะประกาศได้ยังไงไม่ใช่อย่างนั้น มีสองวิธีที่จะประกาศนะครับ วิธีก็คือหนึ่งก็คือเราอย่างอาจารย์ทั่วไปใช่ไหมอย่างอาจารย์สามที่เขาอบรมมาเฉพาะเลย เขาจะมีระบบระเบียบประกาศที่ด้วยความรู้แล้วก็วิชาและประสบการณ์ด้วยแต่ของเราอย่างเป็นอย่างคนอย่างเรานี้รวมกระทั่งเราซื้อด้วยเราจะประกาศยังไงอ่ะเราไม่เคยเข้าโรงเรียน โรงเรียนพระคริสตธรรม เราก็อาศัยว่านี่แหละสิ่งที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวของเราซื้อสมัยก่อนสมมติว่าเราซื้อสมัยก่อนอารมณ์ร้ายขี้โมโหขี้โกรธใช่ไหมครับแล้วก็ชอบ อิจฉาริษยาอะไรสิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้เราจะมีเกลือ ในตัวเราซื้อเกลือที่มาจากพระเจ้าและมีแสงสว่างนิสัยเราซื้อเปลี่ยนชาวต่างชาติก็ก็โอ้เราซื้อเปลี่ยนแล้วนี่สมัยก่อนไม่ใช่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับครอบครัวเราซื้อก็เห็นความเปลี่ยนแปลงทีนี้เขาเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราซื้อในตัวเราซื้อเขาก็ สรรเสริญพระเจ้าของเรานะครับครับเราซื้อขออ่านอ่านมัทธิวขยายเพื่อจะขยายความนะครับ ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสามถึงสิบหกเขียนไว้อย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นเกลือนะเป็นเกลือฝ่ายวิญญาณ อุปมาเหมือนกับเกลือนะครับถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มแล้วจะทำทำให้กลับเค็มอีก ได้อย่างไรได้แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะทิ้งเสีย สำหรับคนเหยียบ ย่ำ ก็คือถ้า วันไหนเราเป็นคริสเตียนที่ ไม่มีความเค็มก็คือไม่มีชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเหมือนคนทั่วไป ใช่ไหมครับ คนที่ติดเหล้าก็เมาเหมือนเดิมสูบบุหรี่สูบเหมือนเดิมอย่างที่ตอนเช้าขอบคุณพระเจ้านะตอนเช้าคืออาจารย์สามเพชรพูดถึงเรื่องสารภาพบาปใช่ไหมครับ ก็คือการเหมือนทุกอย่างชีวิตเหมือนเดิมเดิมเราจะไม่สามารถประกาศข่าวประเสริฐได้เลยถ้าถ้าเรายัง มีชีวิตเดิมๆนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะ จะปิดบังไว้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราถ้าเรามีแสงสว่างใช่ไหมครับทุกคนน่ะใช่ไหมครับ พี่น้องทุกคนที่ เราจะเห็นหลายท่านหลายท่านหลายคนใช่ไหมฮะหลายหลายต่อหลายคนน่ะสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ใช่นิสัยอย่างนี้นะตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามานะครับ นิสัยดีขึ้น คำพูดจาดีขึ้นเด็กๆก็รู้สึกว่า จะเถียงพ่อเถียงแม่รู้สึกว่าดีขึ้นนั่นแหละนั่นแหละเกลือและแสงสว่างในตัวเขาที่พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับข้อต่อไปนะครับ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถางครอบไว้ มีใครบ้าง จุดตะเกียงตะเกียงเสร็จแล้วก็เอาถางครอบไว้ไม่มีเราจะตั้งให้สูงสุดให้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับพระสิริของพระเจ้า เพราะฉะนั้นคือเราสิ่งมีสิ่งที่ดีๆนั้นคือเรา เราเป็นพยานเลยแหละครับ นะครับเพื่อจะถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับ ใคร จะได้ เมื่อจุดตะเกียงตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถางครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือน กับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความ ความดีที่ท่านทำเอาใหม่นะครับ จงส่งส่งสว่างแสงสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาเห็นเกลือเกลืออยู่ในตัวเรา แล้วก็เห็นแสงสว่างอยู่ในตัวเรา เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ ฮาเลลูยา พี่น้องจะรับพระพรง่ายๆใช่ไหมครับบางทีเราเราบางทีเราบอกว่าเออเราทำยังไงให้พระเจ้าได้รับเกียรติจริงๆแล้วเราทำสิ่งที่ดีๆเราเป็นเกลือแห่งโลก แล้วก็เป็นแสงสว่างให้แก่ผู้อื่นนะครับ เราทำสิ่งที่ดีๆในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับทีนี้พี่น้องครับ เราจะอ่าน มัทธิวบทสุดท้ายนะครับที่เป็นซึ่งเป็นโลโก้ของเรานะครับ คริสตจักรร่มเกล้าเบตงเน้นประกาศข่าวประเสริฐนะครับอันนี้คือ โลโก้พี่น้องมองไปที่โลโก้ของเราก็คือมัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบนะครับ นี่คือโลโก้ของเราก็คือจุด มุ่งหมายของเราที่สำคัญนะครับเราจะอ่านให้ฟังนะครับ ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบเขียนว่าอย่างนี้ว่าเป็นมหาพระมหาบัญชาเกี่ยวกับเกลือและแสงสว่างนะครับ เป็นพระมหาบัญชาให้แก่คริสเตียนทุกๆคน ให้แก่พี่น้องของเราทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับพระเยซูจึง โทษนะครับ มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบนะครับพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้และตรัสกับเขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้วเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้เขารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคอาเมนพระเจ้าให้เราเป็นเป็นแสงสว่างทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พี่น้องจำไว้เลยนะ การประกาศไม่ใช่อยู่ที่ศิษยาภิบาลไม่ใช่อยู่ที่แกนนำอยู่ที่ทุกคนเลย นะครับมีมีเยอะเราก็ประกาศเยอะมีน้อยก็ประกาศน้อยมีเรามีความรู้แค่นี้เราก็ประกาศแค่นี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระทำของเราเกลือที่อยู่ในตัวเราแสงสว่างที่อยู่ในตัวเรานะครับ ไอ้คนที่เลิกเหล้าได้ คนที่เลิกบุหรี่ได้ คนที่อารมณ์ นิสัยดีขึ้นแต่ก่อนขี้โมโหชอบทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกับสามีทะเลาะกับลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีขึ้น คนอื่นน่ะชาวข้างบ้านเขามองเห็น จำไว้นะครับ ชาวชาวชาวต่างชาติคนที่ยังไม่เชื่อนั้นไม่ใช่แค่ฟังเราพูดอะไรนะเขาจะดูว่าเราทำอะไรตัวอย่างเช่น เราซึมทุกวันมาแบ่งปันพระวจนะแบ่งปันพระวจนะนะครับรู้จักกันให้กันให้แต่เราซึมไม่ทำเลย ปล่อยให้พี่น้องไปคนไปหาน้ำกินเอง นะครับไม่มีความการที่จะให้มีมีกองน้ำ กองน้ำที่ดีๆสามหมื่นบาทเก็บไว้ในบ้านแต่ไม่แบ่งปันให้ใครกินอยู่คนเดียว อันนั้นเขาแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีแสงสว่างไม่มีเกลือในตัวเราซื้อแต่ทุกวันนี้เราก็ทำตามพระบัญชาก็คือรู้จักกันให้นะครับแบ่งปันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเช้านี้เราสุดีใจมากที่ได้รับพระพรผ่านสาธุคุณอาจารย์สันเพชรพี่น้องเห็นไหมครับ คุณภาพของผู้รับใช้ ให้เราสารภาพบาปเรากลับใจเราเลิกบุหรี่เลิกเหล้า เลิกสิ่งที่ไม่ดี คนอื่นก็เห็นความดีอยู่ในตัวเราเห็นเกลืออยู่ในตัวเรา เห็นเห็นแสงสว่างที่มาจากเรา ทุกทีนะ ไม่ต้องพูดมากหรอกเขาจะตามเรามาเองเข้าโบสถ์เอง เพราะว่าเขาก็อยากจะเห็นไอ้คนกอคนขอนี่แต่คนนิสัยไม่ใช่อย่างนี้นี่ ทำไมช่วงหลังๆรู้สึกว่า ตั้งแต่เขาไปไปหาอะไรพระเยซูเยซูนี่แหละนิสัยก็ดีขึ้นนะ ไม่ทะเลาะกับเมียแล้ว พูดจากับลูกก็พูดจาดีๆรู้สึกว่าไม่เดี๋ยวนี้ไม่กินไม่เห็นกินเหล้ากินสูบบุหรี่แล้วนะนี่ เป็นการประกาศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือจำไว้พี่น้องบางทีไม่ใช่ หน้าที่ของศิษยาภิบาลหรืออาจารย์หรือว่าเราสื่อหรือว่าแกนนำในที่จัดเท่านั้นที่จะมีหน้าที่ประกาศไม่ใช่ทุกคนมีหน้าที่ต้องประกาศ เราไม่ใช่ว่าอยากจะให้คนมากมายนั่งอยู่ที่จัดเต็มโบสถ์แล้วก็มาอวดดีอวดเก่งไม่ใช่ เราอยากจะให้ทุกคนรับความรอดเหมือนกับเรา ได้ของรักษาเหมือนกับพี่เจี๊ยบใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบแต่ก่อนจำได้เลยไปใหม่ๆเดินไม่ได้เราซื้อนี่ไปช่วยกันยก แต่พระเจ้ารักษา
ลูกแจ้งความ
นี่กันเป็นพยานนะครับ
ตามที่เขาแจ้งความ
ตรงกันข้ามนะครับถ้าเราไม่มีเกลือโอเคหมดเวลาพอดี ขออีกสองนาทีถ้าเราไม่มีเกลือไม่มีแสงสว่างเขามองไงเออคริสเตียนเหมือนเดิม บอกว่าคริสเตียนดีเก่ง สูบบุหรี่เหมือนเดิมกินเหล้าเหมือนเดิม พูดจาหยาบคายเหมือนเดิมเรียกชวนผมไปเข้าโบสถ์ ไม่เอา เพราะฉะนั้นคือ ไอ้นี่คือการ การ ประกาศนะครับจำไว้นะพี่น้องการที่เรา ชีวิตวิถีชีวิตของเราเป็นการที่พระเจ้าเน้นนะครับไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเหมือนกับเมื่อเช้าอาจารย์สันเพชรใช่ไหมครับ เราต้องส่งกระจกกระจกว่าเราเป็นอย่างไรนะครับที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเราให้เรามีเกลือ ในตัวเราและมีแสงสว่างในตัวเรานะ กับสุดท้ายก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอพระองค์ทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่มีเกลือในตัวข้าพระองค์และมีแสงสว่างที่ในตัวข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อจะเพื่อจะได้เป็นตัวแบบตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระองค์เจ้าข้าเพื่อจะได้เป็น เกลือและเป็นเป็นแสงสว่างสำหรับคนที่ ยังอยู่ในความมืดพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่พระองค์เขียนไว้ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบแปด สิบแปดถึงยี่สิบพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐ ขยายแผ่นดินของพระองค์ นำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ ใครจะให้อธิษฐานขึ้นมามาข้างหน้าดีกว่ามาข้างหน้าพี่น้องจะได้มาข้างหน้าเลยครับ
พี่น้องท่านใดที่จะให้พระเจ้ารักษานะครับมาข้างหน้านะครับ พระเจ้าพระเจ้า พี่น้องท่านใดที่จะให้พระเจ้ารักษานะครับที่จะให้พระเจ้าทำอะไรให้มาข้างหน้านะครับ
จงมีความเชื่อนะครับพี่น้อง ความเชื่อเนี่ยทำให้รักษาหาย ความเชื่อทำให้เรา ได้การปลดปล่อย ได้การรักษา
เชิญอาจารย์วรัญญานะครับ
แล้วได้การ
ลูกแกะ
ยก
มานั่งรอละ พี่น้องท่านใดที่ พี่น้องท่านใดที่เอาอาหารมาหรือเอาของมานะครับวางนั่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะมันจะมีกลุ่มอาหารด้วย ที่นำมาในคริสตจักรเราจะได้ที่ฐานพิเศษให้นะครับ อ่าแต่ตอนนี้มารวมกันก่อนนะครับ มารวมกันก่อนนะครับ อ่าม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 า
มีความเชื่อใน พระองค์
เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อใน พระองค์เถิด เราเป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิง
ผู้ที่จะวางมือเรา
ให้ทุกคนเรียก
เวลาสักนี
ว่าพระเยซูคริสต์ช่วยด้ว้ย ให้เราขอการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะ
ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายกับใจ
ให้ท่าน ตั้งใจและอธิษฐานกับ
กลายเป็นด
พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าปลดปล่อยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายในสุขภาพของเรา
ี ร่วมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้
ขอพระเจ้าเป็นแพทย์
ฤทธิ์เดช จะได้เห็น
ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราสำหรับวันนี้นะคะ
ถึงการอัศ จรร
ขณะที่เรา
ย์
นอนเจ็บป่วยพระเจ้าก็ทรงรักษาและดูแลเราให้เราเชื่ออย่างนั้น
นั้นที่เขาหา ย พระเยซูทรงรักษา
ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ขอฤทธิ์อำนาจในการเยียวยาการรักษาพระองค์เจ้าค่ะอาการที่เกิดขึ้นในร่างกายในสุขภาพขอฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์รักษาเขาให้หายโดยฤทธิ์เดชของพระองค์พระเจ้า
ตามพระสัญญาทรงประทานให้ อะไรแล้ ว ที่ยากเกินไป
และขอฤทธิ์เดชแห่งการปลดปล่อยของพระองค์ที่จะรักษาเยียวยาประชากรประชาชนของพระองค์
มารวมใจ เชื่อในพระเยซ
ผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่แบกภาระหนักพระองค์เจ้าค่ะการเจ็บป่วยการเจ็บไข้ที่เกิดขึ้นในสุขภาพของเขาขอฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์รักษาเขาให้หายพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่มีความเชื่อมาด้วยกันเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอการรักษาการปลดปล่อยโดยฤทธิ์เดชของพระองค์
ู นั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ มีเหลืออะไรแล้ว
ขอพระองค์ทรงรักษาประชากรประชาชนของพระองค์ให้หลุดพ้นจากการเจ็บป่วยการเจ็บไข้โดยฤทธิ์อำนาจด้วยไฟด้วยพระวิญญาณของพระองค์
ที่ยากเกินไป มารวมใจ เชื่อในพระเยซ
ขอพระองค์ทรงโปรดประทานการ สันติสุขความชื่นบานของพระองค์แก่ร่างกายแก่สุขภาพของเขาโดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซูคริสต์พระเจ้า
ู คนนั้นที่เขาหา
ขอพระองค์ทรงรักษาอาการที่เกิดขึ้นในร่างกายนี้ให้กลับมาเป็นปกติโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาขอพระองค์ทรงโปรดปลดปล่อยบรรดาประชาชาติประชาชนของพระองค์พระเจ้าผู้ที่เจ็บป่วยเจ็บไข้ให้เขาได้รับการรักษาโดยฤทธิ์เดชของพระองค์
ยพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มี เหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์เปิดหูตาใจกายฝ่ายจิตวิญญาณของเขา
มารวมใจ เชื่อในพระเยซ
ที่จะมีความเชื่อและมีความเข้าใจ
ผู้คนนั้นที่เขาหาย
ผู้คนนั้นที่เขาหาย
และขอฤทธิ์เดชของไฟของพระวิญญาณของพระองค์เทการรักษาสู่ร่างกายสู่สุขภาพนี้พระเจ้าโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้า
พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา
ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานความเชื่อแก่เขาพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะอธิษฐานเพื่อน้องของเขานั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตารักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายน้องชายของเขาและในการที่เขาจะเข้าอุโมงค์ตรวจร่างกายนั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา
ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจ เชื่อใน พระเยซ
คนนั้นที่เขาหาย
รักษาร่างกายนั้น ให้กลับมาเป็นปกติพระองค์เจ้าค่ะโดยฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาต่อร่างกาย
ู คนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา
สุขภาพนี้ให้กลับมาเป็นปกติโดยฤทธิ์เดชของพระองค์พระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระองค์การรักษาของพระองค์พระเจ้าที่จะรักษาประชากรของพระองค์ให้หลุดพ้นพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในร่าง้กายของเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ
ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล ว ที่ยากเกินไป
เราทั้งหลายเชื่อวางใจในพระองค์พระเจ้าว่าประชากรประชาชนของพระองค์ทุกคนจะได้รับการดูแลการ
มารวมใจ เชื่อใน พระเยซ
คน
รักษาการ
ู
นั้นที่เขาหาย
เยียวยาที่มาจากพระองค์พระเจ้าขอฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์
ผู้คนนั้นที่เขาหาย
ปกคลุมปกครองอยู่เหนือเขารักษาเขาโดยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์
พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้
สรรเสริญขอบคุณในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ใครที่เอาของมาคะ
มีเหลืออะไรแล้ว
นั่ง
ใครที่เอาของมายกมือขึ้นนะครับเออยกมือขึ้น
เกินไป
ให้พระเจ้าเห็นยกมือนะครับ
มารวมใจเชื่อใน พระเยซ
นั่งนั่งมุมนั้นเลยค่ะกลุ่มนั้นเลยโอเค
ู
นั่งได้เลยนะครับนั่งได้เฉพาะคนที่เอาของมานะครับมาให้ยกมือขึ้นนะครับเออ
พี่น้องที่ เอาของมาในคริสตจักรที่นำพระพรมาสู่คริสตจักร
ให้
พี่มาตรงนี้ด้วย อ่ามาทั้งคู่ด้วยความเชื่อ
อ่า โอเค
นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใส่หัวใจสู่พี่น้องของเราที่เขามีสิ่งต่างๆที่เขาเอาเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าเพื่อเราจะได้ดื่มกินด้วยกันให้เรากินอย่างขอบพระคุณพระเจ้า คือทุกคนที่เขามีหัวใจที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ที่เขานำสิ่งที่เขามีนะคะขอที่พระเจ้าจะเปิดคลังฟ้าดีของพระองค์เทพรหลั่งลงมาสู่เขากิจการน้ำมือของเขาทุกอย่างที่เขาทำให้จำเริญให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราวางมืออธิษฐานเผื่อเขาได้เลยที่เขาได้นำพระพรมาสู่เราทุกคน
ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ขอการอวยพรมาเหนือพี่น้องเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าข้าแต่พระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเทพระพรของพระองค์ลงมาพระองค์เจ้าข้าเหนือ
อวยพรเขาทุกอย่างที่เขานำเข้ามาในคริสตจักรเพื่อเป็นดื่มกินพระเจ้าข้าเป็นประชุมร่วมกันนั้นข้าแต่องค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรนำมือของเขาพระองค์เจ้าข้า
ร่างกายเหนือสุขภาพเหนือครอบครัวของเขาพระเจ้า และขอพระองค์ทรงอวยพรน้ำมือของเขาที่เขาได้หยิบจับทำธุรกิจต่างๆพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญ
ขอพระองค์ทรงอวยพรให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเขาพระเจ้า
ให้